Welcome to the X อ๋ออ๋อนะชิบหาย เอ้ย มาแล้วเริ่มมา3 รอบแล้วนี่เพิ่งเริ่มเอง เล่นไปตามสัญชาตญาณมาว่ะ มันเป็นการเล่นครั้งแรกที่จริงๆมันเป็นการเล่นครั้งแรกที่เลียวมาก เฮ้ยเหี้ย อะไร อะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเกินเฮ้ย อ้าวเราวนได้นี่นา เรากลัวอะไรเราไม่เข้าใจ โอ้เธอ จะไปไกลกว่านี้ไม่ได้เหรอ ฉันจะไม่ให้เธอเข้าไปปลุก เพื่อนฉันที่กำลังหลับอยู่ไม่ได้หรอกนะ ฉันไม่ให้แกไปปลุกเพื่อนที่กำลังหลับอยู่ หลับไปต่อสิจ้ะโอ้ลายตาจัด โคตรลายตาเล่นมั่วมากกูเล่นมั่วมากอะไรเนี่ยแล้วกูจะหลบยังไง เดี๋ยว เกือบตายอีบ้าอีบ้า เออ level up หนึ่งสวยงามอะไรโจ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 เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบไม่ได้ไปต่อ เกือบไม่ได้ไปต่อ เกือบไม่ได้ไปต่อ ฮึเจ้า มาเด้ มาไปไม่เสียบอมยังไม่เสียบอมจะตายไปแล้วหนึ่งรอบ นี่มันการเล่นครั้งแรกจริงหรือไม่ นี่มันการเล่นครั้งแรกจริงหรือไม่ โหเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้นั้นเราจะรอดไปแบบไม่เสียบอมได้หรือไม่ไม่ได้เลยอีดอก เออเสียบอมแล้วสัตว์มาได้ คานาโกะบอกว่ามันอยู่แถวนี้นะ ฉันรู้ว่ามันจะต้องมีเทพอีกตนอยู่ที่ศาลเจ้านี้แน่ๆแหมดูสิช่างน่าเซอร์ไพรส์เหลือเกินนะมันก็ไปผ่านมาสักพักแล้วนะที่คานาโกะจะเอามนุษย์เข้ามาแถวนี้เนี่ย เธอเป็นใครล่ะฉันน่ะนะ คือ เทพที่แท้จริงของศาลเจ้าแห่งนี้ยังไงล่ะ ที่แท้จริงอย่างนั้นเหรอ ที่แท้จริงอย่างนั้นเหรอไอ้เทพ ที่แท้จริงเทพที่แท้จริง อู้ลายตาจัด ฮึฮึ ฮึเกือบตายเกือบตาย ว้าว อะไรอะไร อะไร อะไรกันกูจะหลบยังไง อ่ะ ฮะ What เริ่มใหม่ นะโฮมาโนโฮมาลาโฮยา บาราโฮยาไปไงต่อจ๊ะ The two hell is here. Fuck.
ร้อน ร้อนมาก ทำไมเป็นร้อนขนาดนี้ ว้าว ว้าว มาครั้งนี้เราจะไม่พ่ายแพ้ให้แกแกแล้ว ไม่ขนามือจริงๆ คะน้าหมูกรอบพักผ่อนวันละนิด จิตแจ่มใส เออ ไม่ตาย เป็นลาบอัปเปอร์เซอร์อู อูจู อูจู โอ้เกือบตาย อะไร เด้ง เด้ง ตาย ตายให้กู เออ อะไรกันดิ อะไรกันดิ มึงจะเล่นกับกูแบบนี้ไม่ได้มึงจะเล่นกับกูอย่างนี้ไม่ได้ กลับไปที่เดิม เออ อะไรนี้ โอ้ กูรู้เลย กูรู้เลยเอ้ยเดี๋ยวทำไมเมื่อกี้ไม่โดนอ่ะ จะชนะแล้วโว้ย <laughs> ตาย Give me you give me your blood give me your blood อ้าว no อ้าวไม่ได้ไม่ได้ตายไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะ กูหลอนเพลงนี้แล้ว กูหลอนเพลงนี้แล้ว ช่วยด้วย สวยก๋วยเตี๋ยว10 ร้าน ล้านแปด สวยไปลูกก๋วยเตี๋ยว อย่าสวยกู Come on kill me I'm here Come on อู้เกือบ โอ้ โอ้ มันโหดร้าย ที่นี่มันโหดร้าย อะไร ร่างแยก ซิลิโคน <laughs> ไม่ใช่ ว้า มันมีซิลิโคน มันมีซิลิโคน อ้า เหี้ย อ้าว กูจะรอดยังไง เฮีย ดูมึงวิ่ง ดูมึงวิ่งกัน มึงไม่เคยวิ่งมาก่อนเลย ว้าย เฮีย มึงเล่นอะไรกันเนี่ย แป๊บนึง จ้ะ not good นะจ๊ะ โอ้ โอ้ เกือบแล้ว ขอบคุณที่ทรงเมตตา ขอบคุณที่ท่านทรงเมตตา เอ๋ วิ่ง หยุด อีก28 วิ อีกนานแค่ไหน อีกนานแค่ไหน จนกว่า ฉันจะใครบอกที ไม่ กูจะตายตอนหลังไม่ได้กูจะตายตอนหลังไม่ได้ ไม่ดี ไม่ดีจริง มันมั่วแล้วมันเริ่มมั่วแล้วมันเริ่มมั่ว เออสุดท้ายแล้ว สมาธิ สมาธิ แบบยิ่งยวด ตายให้หนูหน่อยนะจ๊ะคนดี คนดีของฉัน คน อ้าว what ไม่ ไม่ ว้าว <laughs> ผมไม่อยากจะเชื่อมาก่อนเลยที่ว่ามนุษย์ จะกำราบพระเจ้าได้อย่างไม่ใช่พระเจ้าเทพได้อย่างนี้ด้วยด่ะใช่ ไม่มีทางที่กูจะแพ้ได้หรอกเพราะว่ากูกลับมันได้เรื่อยๆยังไงล่ะ กูกลับมันได้เรื่อยๆเคลียร์ โอ้ โอ้